สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกับ Anews Time วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ คลิปนี้แอดมินพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการเติมเงินเข้า G-Wallet ในแอปพลิเคชันเป๋าตังผ่านตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ตามตัวอย่างเป็นตู้กสิกรไทยนะครับ ก็เอาบัตร เอ ที เอ็ม เราไปเสียบ ที่ตู้นะครับ ที่ช่องเสียบบัตร หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านแล้วก็ให้หาเมนูคำว่า เติม เงินหรือจ่ายบิลนะครับ พอกดเติมเงินหรือจ่ายบิลแล้วนะครับ ก็ให้เลือกเมนูเติมเงิน e-wallet นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีของเรานะครับ ของผมเป็นออมทรัพย์ หลังจากนั้นก็จะมาที่หน้านี้ครับ ให้ระบุหมายเลข e-wallet สิบห้า หลักนะครับ ก็ดูในแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับ แล้วกดไปที่เมนู G-wallet หลังจากนั้นก็ให้ดูที่มุมบนซ้ายมือนะครับ จะมีเลขพร้อมเพย์สิบห้า หลักของเราอยู่ ก็ให้ใส่ตรงนั้นแหละครับ เข้าไปทั้งหมด สิบห้า หลักนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะ ดูตามตัวเลขนะครับ ทั้งหมด สิบห้า หลักนะครับ อันนี้เราไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม ก็ให้คนอื่นทำให้ได้ครับ แล้วก็ทำได้ทุกตู้ของธนาคาร โดยเลือกเมนูแรกคือเมนูเติมเงินหรือจ่ายบิล แล้วก็เลือก เอ่อ เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ หลังจากใส่แล้วก็ยืนยันนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรวจทานนะครับว่าใช่เลข สิบห้า หลักของเราหรือเปล่า ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กดตกลง แล้วก็ทวนกันอีกรอบนะครับ ว่าตัวเลข สิบห้า หลัก e-wallet หรือว่าพร้อมเพย์ตรงไหม ชื่อนามสกุลใช่ของเราไหมนะครับ จำนวนเงินที่เติมตรงหรือเปล่า ค่าธรรมเนียมไม่มีนะครับ ยืนยันทำรายการนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เองก็สามารถที่จะเติมเงินเข้าใน G-Wallet เพื่อใช้จ่ายในโครงการคนละครึ่งเฟสสามได้แล้ว เดี๋ยวเข้าไปดูที่แอปพลิเคชันเป๋าตังครับ ว่าเงิน ห้าสิบ บาทเนี่ย มันมีไหมนะครับ มันเข้ามาหรือยัง แป๊บเดียวนะครับ อ่า ท่านผู้ชมดูนะ กดไปที่ G-Wallet นะครับ หน้ามาแล้วครับ ห้าสิบ บาท แค่นี้เองครับ ง่ายๆ ทำได้ทุกตู้ เยี่ยมครับ